ครับพี่น้องครับสวัสดีครับ ขอนำพี่น้องเข้ามา สู่ Facebook Live วินัย จําพรนะครับ มื้อนี้พบกันที่วันที่ 18 พฤษภาคม 2565 ผมพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การทำงานหรือการปฏิบัติหน้าที่ของแขวงทางหลวงอุดรธานีที่ 2หนองหานนะครับโดยการนำของท่านผอ.มงคลแสนวงศานะครับที่ มีการร้องเรียนมาตรงจุดนี้เป็นจุดที่ลักกลับรถ ลักข้ามถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุรู้ ครับเพื่อคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องป้องไปของเฮาท่านผอ.มงคลแสนวงศา ก็เลย ทำการมาเอาจุดกันเอาอุบัติเหตุนี่เขามาติดกันตรงจุดลักข้ามนะครับนี่ก็รถมาด้วยความเร็วสูงเห็นป่ะครับพี่น้องรถจะมาด้วยความเร็วสูง นะครับแล้วก็ตรงนี้จะจุดลักกลับรถ ลักข้ามมานะครับ ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุอยู่ตรงนี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับเบื้องภาพนะครับเบื้องภาพ การอันตรายพร้อมๆกันนะครับ เบื้องภาพการเกิดเหตุการอันตรายพร้อมๆกันนี่ครับ ถ้าบ่มีด่านตำรวจหรือบ่มีแนวกั้นนี่ ก็เกิดอันตรายนั้นมากๆนี่ครับนี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของแขวงทางหลวงอุดรธานีที่ 2นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปนะครับเป็นการคำนึงถึงความปลอดภัย ของเจ้าหน้าที่แล้วก็ของท่านผอ.มงคลแสนวงศากับท่านสุภชัยจันทงนะครับ ที่เป็นฝ่าย วิศวกรรมแล้วก็ฝ่ายปฏิบัติงาน นำทีมงานมาติดตรงนี้แผงกั้น จะเป็นแผงกั้นยาวนะครับจุดลักกลับ มันจะออกมาจากบ้านโกย บ้าน นาเจริญบ้านหนองตะไคร้บ้านโนนสูง ลักขามมาตรงนี้แล้วก็ขามมาตรงนี้เลยพี่น้อง เหตุให้เกิดอันตรายนะครับเหตุให้เกิดอันตราย ผมพาพี่น้องมาเบิ่งภาพบรรยากาศนะครับ การสูญเสียมันหลาย ครับแผงทางหลวงอุดรธานีคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชน ก็เลยนำแผงกั้นมาป้องกันการเกิดอันตราย จะการไปถึงจุดนี้นะครับ ข้างหน้าจะมีจุดกลับรถอยู่นะครับหรือความมาง่ายหรือความที่ว่ารีบเร่งในการปฏิบัติหน้าที่ผมพาพี่น้องไปเพิ่มกับไฟ คุยกับฝ่ายเทคนิคฝ่าย คุณสุภชัยจันทงได้เลยนะครับว่าสาเหตุ ที่เข้ามาติดตั้งนี่ย้อนอย่างสวัสดีครับท่านสุภชัยครับจันทงครับ มื้อนี้ท่านแขวงทางหลวงอุดรธานีที่ 2ของเฮานี่มีโครงการเฮ็ดอีหยังแน่ครับ
ก็ เป็นการป้องกันการลักข้ามนะครับ เพราะว่ามีมอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่เนี่ยจะลัดจากซอยออกมาแล้วข้ามฝั่งนี้
อ๋อครับออกจากซอยนี่เนาะออกจากหมู่บ้านนี่
ข้ามไปฝั่งนี้
ครับโดดข้าม
ผ่านร่องกลาง
ครับ
ซึ่งมันเป็นอันตรายนะครับ
โอ้ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วจุดกลับรถก็ไม่ไกลฮะจากนี้ไป
ข้างหน้าก็อีกไม่ไกลครับครับเหลืออีกนิดเดียว
300-400 เมตรเอง
ครับผม
ฝั่งนี้ก็ไม่ไกลนะครับดูแล้ว
ครับ
ด้วยเกิน500 เมตร
ครับด้วยความเป็นห่วงประชาชนนะครับเนาะ คือเกิดอันตรายบ่อยมากตรงนี้จุดนี้นะครับท่าน
เพราะว่าลงไปแล้วล่ะพุ่งตัวขึ้นมาก็รถวิ่ง
ทางนี้มาด้วยความเร็วสูงอยู่แล้วนะครับเส้นหมายเลข22นี่ความเร็วสูงมาก ก็ดีที่มีด่านด้วยยังมีด่านช่วยนะ มีด่านจากความเร็วช่วยอยู่ก็ยังเร็วนะก็ยังเร็วก็ยังไม่อยู่นะ ต้องขอบคุณท่านสุภชัยจันทงนะครับ ที่นำป้ายกั้น เขาเรียกว่ากั้นอุบัติเหตุมาวันนี้ผมมาพบกับท่านผอ.ด้วยนะครับผมจะพาพี่น้องไปคุยกับท่านผอ.มงคลแสนวงศานะครับ พอท่านเดินทางมาควบคุมงานเองนะครับใส่ใจพี่น้องประชาชนในความปลอดภัย นะครับท่านผอ.มงคลเป็น คนที่ดูแลประชาชนอย่างดี <laughs> ต้อง ดูผลงานของท่านสวัสดีครับท่านผอ.มงคลแสนวงศาครับ
มันย้อนแสง
วันนี้กิจกรรมของแขวงเรามีอะไรบ้างนะครับท่านผอ.
วันนี้นะครับ วันนี้เลยถ้าเราดูลักษณะที่เป็นทางสี่ช่องจราจรแบบมีร่องกลาง
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ก็คือร่องกลางที่มันไม่ลึกมาก
ครับผม
นะครับปัญหาก็คือคนก็พยายามที่จะตัดข้ามร่องกลาง
ครับผม
ตัดข้ามร่องกลางนะครับถ้าดูร่องรอยก็จะมีการตัดข้ามร่องกลาง
ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นทางแยก
ครับ
ทางแยกส่วนหนึ่งก็คือรถที่ออกมาจากแยก
จากซอยแยกนี้ครับ
ใช่ครับ เดิมทีก็อาจจะ information ไม่พอนะครับตอนนี้พอเราติดตั้งการเร็วนี่มันช่วยได้หลายอย่างนะครับหนึ่ง
ครับ ครับ
ช่วยไม่ให้ทางลักข้าม
ครับผม
นะครับสองช่วยให้รถออกจากมาทางแยกนี่เห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีอุปสรรคไม่ใช่มีอุปสรรคนี่ไงอุปสรรค
มีด่าน มีอุปสรรคนะครับผม ครับ
เราจะดูมีป้ายเชฟรอนนะพี่ดู
ครับผม
ป้ายเชฟรอนนี่ก็คือภาษาไทยเขาเรียกว่าป้ายเตือนแนวทาง
ป้ายเตือนแนวทางนะครับป้ายเชฟรอนนะครับ
ใช่ก็ให้รู้ว่าคุณออกมาคุณต้องออกซ้ายอย่างเดียวดูลูกศรชี้นะครับถ้ารถออกมาจากแยกเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะย้อนไปทางขวา
อ๋อครับ ครับผม
เพราะว่าเราชี้
เขาชี้ไปทางนี้แล้วนะครับต้องเลี้ยวซ้ายอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งมัน ใช่ก็คือคุณเนี่ยเขาบอกว่าตามแนวทางครับคุณก็ต้องออกซ้ายอย่างเดียว
ครับ
ดังนั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราอยากฝากประชาสัมพันธ์นะครับผู้ใช้รถใช้ถนน เบื้องต้นเตือนรถที่ออกมาจากทางแยกก่อนนะครับดูป้ายนะครับป้ายก็คือยังไงคุณก็มีสิทธิ์ที่จะตรงมาได้
ครับ
เดิมทีคุณบอกว่ากลางค่ำกลางคืนคุณมาคุณไม่เห็นตอนนี้คุณเห็นแล้วว่าแนวทางมันคุณต้องออกซ้ายอย่างเดียวข้างหน้านะครับสอง
ครับผม
รถมอเตอร์ไซค์ที่เคยตัดข้ามร่องกลางเนี่ยคุณตัดไม่ได้อยู่แล้วเพราะเรามีการ เรามีการเร็วนะครับการเร็วก็คือ ราวกันอันตราย
ครับ
เตือนตอนนี้คุณข้ามร่องกลางไม่ได้3นะครับรถที่มาจากทางตรงเนี่ยก็คือก็จะมีความสะดวกมากขึ้นก็คืออาจจะไม่ต้องพะวงว่าจะมีรถตัดข้ามร่องกลาง
อ่าครับผม
ใช่ไหมครับอย่าลืมว่ารถตัดข้ามร่องกลางเนี่ยคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มันมีหลายรูปแบบ
ครับ
ข้ามร่องกลางขึ้นมาบางทีคนที่ยังไม่เก่งพอจะข้ามร่องกลางบิดคันเร่งปุ๊บ
ส่งเลย
ส่งเลยรถทางตรงมาเนี่ยอันตรายมากถึงขั้นเสียชีวิตแต่ถามว่า
ครับ
เราแก้ปัญหาได้ระดับไหน ตราบใดที่วินัยจราจรของคนยังน้อยอยู่
ครับ
เราก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเกิดอุบัติเหตุเพียงแต่ว่าคุณฝ่าฝืนได้ยากมากยิ่งขึ้น
ครับ
ครับ วิวัฒนาการของการกระทำความผิดของคนไทยมันเยอะมากนะครับเราดู
ครับผม
พี่วินัยถ้ารู้จักผมมาเกือบ3 ปีเนี่ย
ครับผม
มีแต่การไล่แก้ปัญหาอย่างเดียว
<laughs> ครับ
การพัฒนาแทบจะไม่มีเลยตอนนี้ของพื้นที่อุดรเนี่ยครับอุดร2ก็คือเราเจออะไรที่
ครับ ครับ
วิวัฒนาการว่าเราทำอย่างนี้เสร็จมันก็จะย้ายจุดในการข้ามร่องกลางไปเรื่อย
อ่าครับ
เพียงแต่ว่าเราก็ยอมรับได้ระดับหนึ่งว่า จุดนี้ คุณข้ามไม่ได้ง่ายแล้วคุณจะย้ายไปก็ เราก็จนปัญญานะคุณไม่รักชีวิตคุณนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะเล่าให้ฟังนะครับว่า
ครับผม
ปัญหาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยนอกจากความสูญเสียทางชีวิตและทรัพย์สินของคุณเนี่ยมันมีมากกว่านั้น
ครับ
ทรัพย์สินทางราชการเสียหาย สอง หากนะครับ หากมันมีอะไรที่เกิดขึ้นนะครับ
ครับ
สมมุติว่ารถทางตรงก็มา รถทางตรงก็มานะครับ ถ้าสมมติว่าคุณก็เสียชีวิต รถทางตรงก็บาดเจ็บสาหัส
ครับ
ความผิดเนี่ยมันมีมากกว่านั้นไม่ใช่ว่าคุณตายแล้วคุณจบใช่ก็คือบางทีสูญเสียเยอะเสร็จเนี่ยมันจะมีความผิดว่าด้วยละเมิดประมาท
การสูญเสียมีเยอะ ครับสูญเสียเยอะมากนะครับ ครับ
ประมาทเป็นเหตุให้คนอื่นบาดเจ็บสาหัสประมาทเป็นเหตุให้คนอื่น
ถึงแก่ความตาย
สูญถึงแก่ความตายอย่างเงี้ย
อ่า
มันไปพ่วงกับประมวลกฎหมายอาญา
ครับ
ใช่ไหมครับโอเคล่ะเขาก็บอกว่าถ้าคุณไม่ประมาท เขาก็จะไม่ผิดนะครับ
ครับ
เขาจะฟ้องคุณทั้งที่ในพรบจราจร ฟ้องทั้งประมวลกฎหมายอาญานี่เกิดเหตุการณ์มาแล้วนะครับ
ครับ
ล่าสุดตอนที่ผมเป็นผอ.แขวงที่อุบล2เนี่ย คนตัดมาอย่างนี้แหละทำให้รถหลวงเสียหายรถมาทางตรง้
โอ ครับ
คุณตายไปเสร็จนะครับ คุณตายไปเสร็จเขาฟ้องคุณนะครับ ฟ้องเสร็จบอกว่าตายก็คือไม่ได้ตายแล้วไม่จบนะ
ครับ
ซ่อมรถหลวงหมดเงิน130,000เนี่ยศาลตัดสินว่าคุณต้องชดใช้พอคุณตายเสร็จไม่ใช่คุณชดใช้กลายเป็นพ่อแม่คุณชดใช้
ครับ
นะครับ พ่อแม่ชดใช้ก็คือไม่มีเขาก็บังคับคดียึดบ้านยึดอะไรนี่มันไม่ถูกต้อง
ครับ
ดีที่สุดก็ฝากนะครับ กรมทางหลวงทำในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้คิดว่าที่เราทำได้นะสถาน ตอนนี้เหมาะสมที่สุดแล้วยังไงในสิ่งที่เราทำเนี่ย รักษากฎวินัยจราจรตอนนี้คุณฝ่าฝืนได้ยากมากยิ่งขึ้นแต่ไม่ใช่หมายความว่าคุณจะไม่ฝ่าฝืนถ้าคุณมีจิตใจที่ เป็นคนที่ไม่รักษากฎกติกาของสังคม
ครับ
ไปอีกสัก100-200 เมตรถึงจุดกลับรถแล้วครับถึงจุดกลับรถแล้วนะครับ
ก็ถึงกลับแล้วนะครับอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับไม่ไกลๆนะครับ
นะครับ
ครับ
ฝากนะครับเพราะว่าหนึ่งการใช้รถใช้ถนนไม่ใช่เราในพื้นที่อย่างเดียวมีคนต่างถิ่นยิ่งตอนนี้ทางหลวงหมายเลข22เนี่ยจากอุดรไปถึงสกลนครเนี่ย มันเป็นทางสายหลักไปแล้ว
ครับผม
เป็นถนนสายเอเชียซึ่งจะวิ่งคอสระหว่าง ตะวันตกตะวันออกเนี่ยวิ่งขึ้นไปเนี่ย
ครับผม จังหวัดเชื่อมจังหวัดแล้วนะครับ
ใช่จังหวัดเชื่อมจังหวัดตอนนี้มาสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่นครพนมเสร็จสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่บึงกาฬเสร็จก็จะเป็นทางสายหลักที่จะต้องใช้นะครับ
บึงกาฬเสร็จ ครับ
รถต่างถิ่นก็จะเข้ามารถต่างถิ่นเขาไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าคุณจะตัดข้ามร่องกลาง
ใช่ครับผมนะครับ
นะครับ ก็ฝากว่าให้คิดถึงใจเขาใจเราครับ เสียเวลานิดนึงไปย้อนไม่ย้อนสอนไปกลับรถที่จุดกลับรถที่เราจัดให้ที่ปลอดภัยนะครับ
ครับอีกไม่กี่เมตรครับท่านผอ.ครับอีกไม่กี่เมตรเลยนะครับข้างหน้าเนี่ย
ก็ที่เนี่ย ตอนนี้เหรอครับ
ครับ
เราติดสัก50-60 เมตรก่อนเพราะว่างบประมาณเรามีจำกัดเดี๋ยวเราจะไปตรงแยกทางเข้าอำเภอประจักษ์อีกจุดหนึ่งนะครับก็เป็นรอบหน้าตอนนี้
อ๋อครับ อำเภอประจักษ์อีกที่หนึ่ง นะครับ
ก็คือฝากเรียนว่า งบประมาณประจำปีผมหมดแล้วตอนนี้
<laughs>
กำลังไลน์ไปขอกับท่านอธิบดีกรมทางหลวงนะครับว่าให้มาแก้ปัญหา
ครับ ครับ ครับ
ยังไงก็ฝากนะครับฝากเสียงสะท้อนว่า อยากให้นายข้างในดูบอกว่าสำหรับคนที่ตั้งใจทำงานแก้ไขปัญหาให้ประชาชนสมควรสนับสนุนงบประมาณมาให้แก้ปัญหาให้หน่อยเสียงสะท้อนแล้วก็เสียงชื่นชมของประชาชนในพื้นที่เนี่ยคือสิ่งที่เราคาดหวังว่าเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราเป็นการสะท้อนจากผู้ที่ใช้รถใช้ถนนผู้ที่ได้รับประโยชน์ผู้ได้รับความปลอดภัยเนี่ยสะท้อนเข้าไปส่วนกลางผมว่า เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับเป็นสิ่งที่เป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานแล้วก็เป็นสิ่งที่ทางผู้บังคับบัญชาข้างในจะต้องให้การสนับสนุนนะครับฝากพี่วินัย
ครับ
จ่ำพรนะครับ
ครับ
ก็ดูตอนนี้ก็คือเท่าที่ดูก็พี่ก็ลงการเมืองนะครับ การเมืองเนี่ยดีแล้วครับ การเมืองเราอยู่เคียงข้างประชาชนสะท้อนความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับการเมืองที่สามารถเชื่อมกับข้าราชการประจำได้ร่วมกันพัฒนาพื้นที่ร่วมกันพัฒนาชุมชนนะครับแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชนนี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าต่อไปในภายภาคหน้าข้าราชการประจำ กับนักการเมืองทั้งนักการเมืองระดับท้องถิ่นนักการเมืองระดับชาติเนี่ยจะสามารถร่วมกันแก้ไขปัญหาและขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับขับเคลื่อนชุมชนขับเคลื่อน บ้านเกิดเมืองนอนที่เรามีความปลอดภัยมีความเจริญมากยิ่งขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณพี่วินัย จ่ำพรนะครับ ท่านว่าที่นะครับท่านว่าที่ก็ขอให้เป็นเครือข่ายที่ดีให้กับกรมทางหลวงตลอดไปนะครับพี่ขอบคุณมากครับ
ท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านผอ.มงคลแสนวงศานะครับที่คำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนก็โปรดระมัดระวังและก็โปรดเคารพกฎจราจรนะครับ ซ่อมจังไดติดตั้งจังไดมันก็บ่ม่อมดอกอุบัติเหตุแต่ว่าเฮาซอยกันแน่ซอยกันรักษากฎหมายกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องป้องไปนะครับเด้อครับต้องขอบคุณท่านผอ.มงคลแสนวงศาผอ.แขวงทางหลวงอุดรธานีที่2หนองหานนะครับขอบพระคุณมากครับท่าน นี่คือตัวอย่างที่ดีๆนะครับที่ผอ.ลงพื้นที่เองผอ.ดูการทำงานของลูกน้องของเจ้าหน้าที่ทุกคนใส่ใจในการปฏิบัติหน้าที่นะครับมันมีป้ายบอกอยู่นะครับเชฟรอนบอกให้เลี้ยวซ้ายพี่น้องก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับว่าไม่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาย้อนศรมาจะเกิดอุบัติเหตุนะครับ ครับสูญเสียงบประมาณของหลวงสูญเสียมันเป็นภาษีของเฮานั่นแหละพี่น้องมันเป็นภาษีออกจากทุกบาททุกสตางค์ออกมาจากกระเป๋าของพี่น้องนะครับแล้วก็เอามาซ่อมแซมมาปรับปรุงอยู่นี่ นะครับมื้อนี้หลักกิโลเมตรที่11เนาะ
ใช่ครับ
ครับ11บวก900นะครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ป้องกันจังไดก็บ่หม่อมนะครับถ้าเฮาบ่ใส่ใจหรือเฮาบ่รักชีวิต ครับป้องกันอุบัติเหตุเนี่ยมันป้องกันให้ลดหน่อยลงได้ลดความรุนแรงลงได้นะครับนี่คือหลุมถ้าผู้ใดขับบ่เก่งหรือเมานะครับจะพุ่งมาออกจากซอยนี่จะพุ่งขึ้นไปทางนี้รถสวนทางมันเร็วด้วยความเร็วสูง อุบัติเหตุจะสูญเสียหลายกว่าทางธรรมดา ก็ทางที่ยูเทิร์นเขารู้ว่ายูเทิร์นเขาต้องระมัดระวังอันนี้มันเป็นทางลัด เขาเอิ้นทางลัดทางลักขามนะพี่น้องเด้อ ทางลัดทางลักขามมันบ่ถือกฎหมายดอกแล้วก็อันตรายพร้อมนะครับพี่น้องเขาเสียเวลาไปยูเทิร์นอีกนิดเดียว เสียเวลาไปยูเทิร์นอีกนิดเดียวนะครับด้วยความปรารถนาดีจากแขวงทางหลวงอุดรธานีที่2นะครับท่านผอ.มงคลแสนวงศาพร้อมกับท่านสุภชัยจันทงนะครับที่ดูแลควบคุมดูแลถนน เส้นหลักครับหมายเลขที่22แล้วก็ทางอำเภอบ้านดุงอำเภอหนองหานอำเภอเพ็ญนะครับ นี่ครับเบื้องภาพปฏิบัติหน้าที่นะครับด้วยความเข้มแข็งนะครับ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้ระดับหนึ่ง
อยู่ติดกับปั๊ม
ทางเพลงนู้นเหรอพอพี่บูลนู้นเหรอ
ไม่ครับ
ด้านนี้ครับด้านโอเค
อยู่ฝั่งนี้ประมาณ ที่9
ก็คอพี่บูลนั่นแหละนั่นน่ะบ้านหนองบ่อโอเคเดี๋ยวไปนู้นแหละ โอเคนะพี่วินัยเนาะขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับวันนี้ครับต้องขอบคุณพระเจ้า
เดี๋ยวสักประมาณเดือนหน้าก็จะไปทำจุดที่ทางเข้าอำเภอ
ได้เลยครับท่านผอ.ครับขอบคุณครับ
ครับ
สิ่งไหนที่เป็นความปลอดภัยของประชาชนท่านผอ.เล็งเห็น ตามแก้จุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆนะครับ เป็นที่น่าภูมิใจนะครับที่ท่านผอ.ใส่ใจนะครับ ไปสุดถึงจุดนู้นไหมครับผม
ครับอยู่นี่ค่ะ
อ๋อจุดตรงโค้งนี้เนาะ
ป้องกันเราป้องกันตรง
ป้องกันตรงลาทางลัดนี่เนาะ ครับ
เป็นมาตรการป้องกันทางแยก
ครับก็ทางโค้งผมเห็นนะไอ้ทางยูเทิร์นก็อยู่ข้างหน้าเองนะครับท่านสุภชัย
ประมาณไม่ถึง500 เมตรครับ
นะครับผมว่า ป้องกันตัวเองดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
นะครับคนอื่นมาป้องกันได้อยู่แต่ไม่100%เท่าตัวเองป้องกันตัวเองใช่ไหมครับอยากฝากอะไรท้ายสุดนี้ท่านสุภชัยอยากฝากอะไรถึงพี่น้องใช้รถใช้ถนนแถว หมายเลข222นี้ได้ไหมครับ
ก็ ฝากถึงพี่น้องประชาชนผู้ใช้เส้นทางนะครับ ก็ตระหนักถึงความปลอดภัยนะครับในชีวิตและทรัพย์สินของตัวท่านเองนะครับ ขับรถด้วยความ ไม่ประมาทนะครับแล้วก็ใช้เส้นทางอย่างระมัดระวังนะครับ ปฏิบัติตามกฎจราจรให้ ดีที่สุดนะครับเคร่งครัดที่สุดนะครับใช่ครับ
เคารพกฎจราจรสักหน่อยนะครับ
เพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สินของตัวท่านเองนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับท่านสุภชัยจันทร์นะครับฝ่ายวิศวกรนะครับวิศวกรรมที่เป็นฝ่ายควบคุมถนนเส้นนี้นะพร้อมกับทีมงานนะครับ ดูการทำงานนะครับพี่น้อง เข้มแข็งนะครับทีมงานกรมทางหลวงของแขวงทางหลวงอุดรธานีที่2ของเรา สุดยอดนะครับต้องขอบคุณท่าน อีกเทื่อนึงก่อนจะจากกันไปนะครับวินัย จําพรอิสระชนคนอุดรนะครับต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องประชาชน ชาวไทยผู้ที่ใส่รถใส่ถนนผ่านมาเส้นนี้นะครับเป็นที่วาสนาดีแล้วเฮาท่านมีผอ.ที่ดีผอ.มงคลแสนวงศานะครับผอ.แขวงทางหลวงอุดรธานีที่2นะครับ ท้ายนี้วินัย 옛พรก็อยากจะฝากพี่น้องให้เคารพกฎจราจรนะครับรักษากฎจราจรช่วยกันเพื่อป้องกันอุบัติเหตุของให้เจ้าของนั่นแหละครับ ลาไปก่อนครับจนกว่าที่พบพ้อกันใหม่พี่น้อง ถนนเส้นนี้จะมีด่านประจำทุกเมื่อนะครับเพื่อป้องกัน เพื่อชะลอความเร็วลดความเร็วลงมาแต่ว่าก็ยังบ่หม่มนะครับตรงความเร็วถูกจับทุกเมื่อถูกจับทุกครับลาไปก่อนครับพี่น้อง วินัย Ȧมพรนะครับอิสระชนคนอุดร บ้านโนนสูงลาไปก่อนครับจนกว่าที่ผมบอกกันไว้สวัสดีครับ